สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำหลนปลาร้าหมูสับสูตรทำกินเอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเตรียมตั้งกระทะนะคะ
ค่ะ
จากนั้นใส่กะทิลงไปประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ กะทิเริ่มร้อนใส่หมูสับลงไปประมาณ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็คนนะคะ อย่าให้หมูจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่ปลาร้าสับลงไปประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายดีเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ จากนั้นชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นกระชายซอยลงไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ตะไคร้ซอยสองต้น หอมแดงซอยหกหัว จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่เป็นพริกเขียวแดงซอยได้ตามชอบเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูหลนปลาร้าหมูสับเป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ